มาถึงร้านวันนี้ก็พบกับรถหนึ่งคันนะครับ พี่เขามารอเลยมาทำอะไรวะเราก็มาสายซะด้วย เดินเข้าไปดูกันหน่อย อืม คุ้นๆอ้าว สวัสดีครับพี่ พี่เขาก็บอกว่านั่นที่ผมโทรถามไง มีปัญหากับช่วงล่างที่บอกว่ามีเสียงดังตึ้งเวลาขึ้นคอสะพานนะครับ เราก็ไปดูให้เลยนะครับ ปรากฏว่าพี่เขาบอกว่าอันนี้ได้ไปเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะ แล้วก็ใส่กันโคลงมาด้วย เปลี่ยนมาใหม่หมดเลย แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ช่วยดูให้ผมทีว่าเป็นที่อะไร ผมก็จัดการดูให้เลยนะครับ ผมไม่รอช้านะครับทำการตรวจเช็ค แล้วก็ฟังอาการจากพี่เขานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันน่าจะเป็นจากอะไร แล้วก็แจ้งปัญหาพี่เขาไปนะครับ รวมถึงแนวทางการแก้ไขนะครับ สุดท้ายก็อยู่ที่พี่เขาแล้วล่ะครับ ว่าต้องการจะได้แบบไหนอยากจะทำอะไรนะครับ เราไปดูกันต่อเลยว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการถอดดูนะครับว่าสรุปแล้วสาเหตุที่ลูกค้าแจ้งมานั้นแท้จริงเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่าเห็นว่าเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับผมก็สรุปได้ว่านะครับจากการเปลี่ยนโช้คมาแล้วมีอาการแข็งกระด้างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมถึงมีอาการเสียงดังตึ้งตั้งเวลาเจอเนินลูกระนาดนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าจากโช้คที่ลูกค้าไปเปลี่ยนมานะครับ เป็นโช้คประเภททดแทนของเดิมจากโรงงานนะครับ ก็หรือเรียกง่ายๆว่าโช้ค โอ อี เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นโช้คพูดง่ายๆว่าเป็นโช้คสายแบกนะครับ แต่ไม่ถึงขนาดว่าแบกหนักนะครับผม แต่ก็จะมีการชดเชยค่าแรงกดมาจากตัวโรงงานที่เขาผลิต เพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมากเกินไปสำหรับรถที่ใช้งานแบบต้องการความนุ่ม หรือว่ารถใช้งานแบบรถบ้านนะครับไปดูกันเลยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้รวมถึงกันโคลงที่ใส่มา ก็ทำให้รถนั้นยุบตัวได้น้อยลง จึงทำให้เกิดความกระด้างนั่นเองนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่ามีงบให้ถึง สองหมื่น กว่าบาท เพราะของเดิมไปทำมาแล้วหมื่นกว่าบาทนะครับผม ผมจึงแจ้งลูกค้าว่าผมแนะนำชุดนี้ให้ดีกว่านะครับผม เพราะว่าหลายคนคงจะแปลกใจว่าทำไมเป็นรถ revo รุ่นเดียวกัน แต่ทำไมใส่โช้คไม่เหมือนกัน บอกแล้วไงครับว่าที่ปูนั้นไม่แนะนำลูกค้าแบบขายของนะครับ ผมแนะนำลูกค้าตามลักษณะการใช้งานของลูกค้าครับผม เพราะฉะนั้นคันนี้ผมประเมินแล้วว่าพี่เขาต้องการแบบไหนนะครับ แล้วก็ดูจากทรงการใช้งานแล้ว จึงจัดชุดนี้ให้นั่นเองนะครับ โช้คชุดนี้จะต่างกับชุดเดิมยังไง โช้คชุดนี้นะครับจะต่างจากชุดเดิมตรงที่ค่าแรงต้านนะครับหรือค่าขากดนั่นเองนะครับผมจะสามารถที่จะปรับระดับความแข็งนะครับที่หลายคนเข้าใจว่าปรับระดับความแข็งความนิ่มนั้นทำไมยิ่งปรับยิ่งแข็งก็เพราะว่าโช้คพวกนี้นะครับหรือโช้คที่พูดกันตรงๆว่าราคาที่ไม่ข้ามจาก สี่ห้าหมื่นนะครับจะมีการปรับความแข็งอ่อนในด้านขาลงอย่างเดียวนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าจะปรับค่าในการแบกรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับหรือน้อยลงจากค่าของตัวโรงงานเดิมๆนั่นเองนะครับจึงทำให้รุ่นนี้นั้นนั่งแล้วมีความนุ่มสบายนะครับเดี๋ยวเราไปชมพี่เขาเลยนะครับ สำหรับเส้นทางที่ผมพาลูกค้ามาทดสอบก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับอยู่แถวแถวร้านนี้เองแต่มีอุปสรรคให้ทดสอบมากมายรวมถึงที่พี่เขาต้องการเลยคือคอสะพานนะครับจัดๆเลยดู
อืมดีขึ้นนะอืมดีขึ้นนะ
สิ่งที่เป็นมาสิ่งที่เป็นปัญหาหมดไปครับลูกค้าบอกว่าดีขึ้นนะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับแก้ไขตรงประเด็นลูกค้าชอบไปกันต่อเลยครับ และเมื่อปัญหาหมดไปความสุขก็บังเกิดนั่นเองนะครับจะทำอะไรต่อดีล่ะงบก็เหลือจัดไปครับลูกพี่
พี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องปะ
มี
เปลี่ยนน้ำไหน
ได้ เอาเห็นเครื่องสะอาดนึกว่าเปลี่ยนมาแล้ว
ยังไม่เปลี่ยนเลยนานละ
เห็นเครื่องสะอาดกิ๊บเลย
อ๋อไปล้างมา ออกล้างห้องเครื่องด้วย
อ๋อ มัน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 ดีขึ้นแบบแบบที่รู้สึกได้เลยไหมหรือว่า
อ๋อดีขึ้น
นิ่มไปหรือแข็งไป
พอได้ไหมพี่ พอได้อยู่
แต่นี่เบรกแล้วน่าจะไม่จิ้มไม่จิ้มมาก
อ่าอ่า พี่ติดกล้องเลยปะ
ติดด้วย
แพงไหม
ไม่แพงก็เมื่อกี้คันที่หมานั้นก็ติดกล้อง
เท่าไหร่
อันนั้นติดตัวหน้าอย่างเดียวเก้าร้อยกว่าบาท
ไม่ถูกจัง ติดอะไรไหม
มันมีหลายราคาพี่ไปดูก่อนพี่ชอบตัวไหนพี่ก็เลือกแบบนั้น
อ๋อ แล้วมันเก็บอะไรยังไงอ๋อ
เก็บได้หมด
มันไม่มัน memory มันยังไง
memory ก็ mem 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 แล้วก็วนทิ้ง
อ๋อ
วน loop วน loop
ไอ้ไอ้เก้าร้อยนี่บน
ก็วนเหมือนกันจะถูกจะแพงที่นี่วนหมด
กี่ชั่วโมง
ลามันตามตามขนาด memory
อ๋อครับ ติดให้ผมสักตัวได้ไหม
อ่าได้อยากได้อะไรก็เดี๋ยวบอก
มันมีกี่มันมีกล้องกี่กี่อันอ่ะ
มีอ่ามันมีทั้งแบบหน้าอย่างเดียวหน้าหลังแล้วก็เป็นแบบว่าไม่เน้นดูตรงนี้แต่เน้นดูในมือถือก็มี
อ๋อ
อ่า
มันไม่ชัดเหรอหมายถึง
อ่านั้นถ้าดูในมือถือจะชัด มาที่เดียวครบจบทั้งติดกล้องเรื่องความปลอดภัยจะเอาแบบหน้าแบบหลังมีหมดครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีตั้งแต่น้ำมันเครื่องธรรมดายันน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แบบศูนย์บริการงานตกแต่งป้ายทะเบียนโอ้ยมีจนครบหรือจะเปลี่ยนยางก็บอกมานะครับอืมไปเลยไป จบกันไปแล้วนะครับกับการแก้ไขปัญหาเจ้ารถกระบะ revo นะครับหรือรถกระบะรุ่นอื่นๆที่มีปัญหาก็สามารถมาแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นได้เฉียดเช่นพี่คนนี้นะครับที่มาไกลจากสมุทรปราการเลยนะครับผมไปทำโช้คมาแล้วนะครับไปเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับแต่ว่าใส่โช้คผิดประเภทผิดรุ่นนั่นเองนะครับไม่เหมาะกับวัตถุประสงค์ของการใช้งานนะครับผมก็เลยทำให้มีอาการที่ไม่พึงพอใจแต่วิ่งได้อยู่นะครับแต่ก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็ทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างที่บอกไปแล้วนะครับหลายท่านนะครับสงสัยว่าทำไมเป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับโทรปรึกษาก็แล้วมาก็แล้วทำไมถึงได้โช้คที่ไม่เหมือนกันกับเพื่อนหรือไม่เหมือนกันกับคันนู้นคันนี้แล้วกลับไปนะครับอย่างที่บอกครับมาด้วยกันไม่ได้แปลว่าต้องแก้ไขปัญหาให้เหมือนกันเพราะปัญหาของคุณปัญหาของเขาไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคันแต่ละคนขับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นปัญหาก็ต้องเป็นคนละปัญหานะครับงบประมาณก็เป็นคนละงบประมาณเพราะฉะนั้นยาหรือโช้คหรืออุปกรณ์ที่ใช้แก้ไขก็จะต้องเป็นคนละตัวไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับเพราะว่าปูไม่ได้เน้นขายของของแบรนด์เนมที่ดังนะครับแต่เน้นแก้ปัญหาแบบแบรนด์เนมที่เขาดังนะครับและทำให้ลูกค้าได้ผลประโยชน์มากที่สุดในการใช้งานนั่นเองนะครับผมถ้าถูกใจนะครับคลิปสาระดีๆแบบนี้นะครับในการปรับปรุงช่วงล่างของรถกระบะของท่านได้ดีขึ้นนะครับสามารถเข้ามาหากันได้ที่ Banpu auto car นะครับที่ศาลาธรรมศกแห่งนี้นะครับซอยสี่สิบแปดนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะเช่นเคยนะครับแต่หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าที่ช่องของ Banpu auto car ด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามไปแล้วครับสวัสดีครับ